คือประทับใจตรงว่า สนใจเราอ่ะเพราะว่าเราแต่งตัวก็ไปธรรมดา
ครับผม สวัสดีครับผมเซลโต้นะครับผมจากมิตซูรุ่งเจริญสาขาพระราม2นะครับซื้อรถกับโต้ได้อะไรบ้างนะครับผมได้ทั้งส่วนลดแล้วก็ของแต่งนะครับมาดูกันนะว่าคันนี้ได้ชุดแต่งอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมโลโก้สีแดงอันนี้คุณลูกค้าเลือกเองเลยนะครับเพื่อให้ตัดเข้ากับสีรถสีเทานะครับแล้วก็กระจังหน้าสีดำอันนี้เป็นปีใหม่นะครับเป็นปี 2023 จะได้กระจังหน้าสีดำนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตนะครับอันนี้ทางเราก็มีแถมให้แล้วมาดูรอบคันกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับผมเรามาดูด้านข้างกันนะครับว่ามีแต่งอะไรบ้างนะครับผมหนึ่งเลยมีในส่วนของซุ้มล้อนะครับผมซุ้มล้ออันนี้เลือกเป็นแบบดำด้านให้นะครับเพื่อตัดกับสีตัวรถนะครับกระจกด้านข้างสีดำนะครับแล้วก็ในส่วนของที่ครอบมือเปิดประตูและก็ที่รองประตูนะครับอันนี้เป็นสีดำเงานะครับเพื่อให้ตัดกับสีตัวรถให้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็มาด้านตัวฝาถังน้ำมันนะครับอันนี้ฝาถังน้ำมันก็มีแถมให้นะครับผมสีดำเงาสวยงามเลยนะครับแล้วก็ชิ้นใหญ่เลยนะครับผมเป็นในส่วนของ roll bar นะครับ เป็น roll bar เหล็กนะครับผมแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับคุณลูกค้า แล้วมาในส่วนของทางด้านหลังนะครับมีที่ครอบไฟนะครับผมสีดำเงาให้เหมือนกันนะครับแล้วตัวปี 2023 นะครับมีแถมเพิ่มด้วยก็เป็น ช่วยแบ่งเบาในการเปิดนะครับผม นี่ครับ จะทำให้เราเปิดฝาท้ายเนี่ยครับผมได้ง่ายขึ้นนะครับผมโดยไม่ต้องใช้แรงเลยนะครับ ส่วนรถคันนี้นะครับผมใช้ เงินดาวเพียง 39,900 บาทนะครับซื้อรถกับโต้ได้อะไรบ้างโต้ส่งมอบรถนอกสถานที่ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมอย่างเช่นรถคันนี้เลยนะครับผมว่าทำไมถึงซื้อรถกับโต้ล่ะครับ
ก็เห็นคุณโต้สนใจดีอ่ะ ถามอะไรก็ตอบแล้วก็คือบริการ คือประทับใจตรงว่า สนใจเราอ่ะเพราะว่าเราแต่งตัวก็ไปธรรมดาเพราะไปดูมาหลายที่ไม่ค่อยมีคนสนใจไง
ครับผม อืมครับผม
แต่ก็คือจะเปลี่ยนรถอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยพอเห็นคุณใส่ใจสนใจแล้วโทรถามด้วยพอเราขึ้นไปทานข้าวก็โทรถามตอนแรกว่าจะไม่จอง
อ๋อ
<laughs> ลูกสาวบอกมาพี่เขาตามดีนะอย่างงู้นอย่างนี้ก็เลย
โอ้ยินดีมากแล้วเพราะว่าอันนี้ลูกค้าก็ดูที่อื่นมาเหมือนกันนะครับผมแต่ก็
สนใจจ้ะ ใช่ใช่ดูหลายที่เลยแต่นี้เขาไม่ค่อยสนใจเพราะเราแต่งตัวไปธรรมดาไงไม่ได้ใส่สูทใส่อะไรไปซื้อ
<laughs> อืม ยินดีมากครับผม
<laughs> จ้ะจ้ะ
ยินดีมากครับ
นะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากติดต่อโต้ได้ที่เบอร์ 0806159352 นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับผม